สวัสดีครับ วันนี้พี่บ่าวคนอ้วนพามาเที่ยวที่วัดจุฬามณีนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ ปี หกสี่ คนเยอะมากๆเลย ตอนนี้อยู่ในบริเวณวัดแล้วนะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะเลย
อันนี้ในการ ร่วมบุญนะครับในการซื้อที่ดินพระป่าซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ มี number ทุกองค์นะครับ ที่หลังเหรียญสามารถแกะ
ตอนนี้เราก็ไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาได้เลยนะครับ มาเลือกเนื้อได้เลยนะครับ ในการร่วมบุญในการซื้อที่ดินถวายวัดกันนะครับอ่าที่หน้ากองอำนวยการนะครับ ที่หน้ากองอำนวยการนะ อ่ามาเลยนะครับมาเลยนะ อ่ะใครจะไปศาลาอ่ะหลวงปู่นะครับสรีระสังขารท่านอยู่บนศาลาทรงไทย ไม้สักทอง ริมคลองอัมพวานะจ๊ะอ่าเดินตามถนนก็ไปอยู่ขวามือนะครับ อ่า มาเลย
เราเดินเข้ามาด้านในวัดนะครับ ก็จะเห็น มี ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มากเลยนะครับ อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีคนมา กราบไหว้บูชากันค่อนข้างเยอะนะครับ นี่องค์ใหญ่มากเลยครับ ครับตรงนี้เป็นบรรยากาศองค์ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ตรงบริเวณโบสถ์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโบสถ์ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็มีเทพเจ้าจีนด้วยนะครับ เป็นเทพเจ้า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเทพเจ้านาจาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าขึ้นนะโมใสมโน นอบน้อม พร้อมทำกุเวนจา
ถ่ายให้ชมบรรยากาศชัดๆกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาปี หกสี่ นะครับ คนเยอะมากๆเลย นะครับ จะมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ด้วยนะครับ องค์ใหญ่มาก นอกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ ก็จะมีรูปปั้นไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ พระศิวะ พระพรหม พระพิฆเนศ แล้วก็ อีก รูปปั้นหนึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นเทพเจ้าจีนนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปที่โบสถ์นะครับ ของวัดจุฬามณีนะครับ เราจะไปไหว้หลวงพ่อเนื่องกันนะครับ โบสถ์หลังใหญ่สวยมากเลย คนก็เยอะเช่นกันนะครับ เราจะเข้าไปในโบสถ์กันนะครับ ในนี้ก็มีรูปเหมือนหลวงพ่อเนื่องนะครับ ทางช่องพี่บ่าวคนอ้วนก็ขอจบทริปวัดจุฬามณีไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ